สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ เช้าวันนี้เนาะนะ ผมก็จะพาพี่น้องนะฮะ มาลงมายามกุ้งนะฮะ ที่ผมใส่เมื่อวานนะฮะ ว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกเนาะทุกท่าน มาดูกันเลยนะครับ ชึบ โอ้ย โอ้ นี่ครับพี่น้อง กุ้งทั้งนั้นเลยนะฮะ FC <laughs> นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำออกให้หมดก่อน โอ้ หลังแรกนะฮะ FC นะ ใช้ขวดโค้กเนาะ นี่ครับผม นะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังแรกแห้งหมานนะครับ เดี๋ยวไปใส่คุก่อนเนาะ ยามเสร็จนะ FC เราก็ใส่ต่อนะฮะ ไว้ช่วงค่ำๆเนาะ ลงมายามอีกนะฮะ FC นี่ ง่ายๆนะครับพี่น้อง ไปดูต่อนะฮะ หลังที่สอง หลังนี้จะโดนไหม ฮึบ โอ้ แจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ ได้ผล ได้ผลนะฮะ นี่ กุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้อง FC ส่วนฟักทองนะฮะ FC นี่ครับ โอ้ กำลังงามนะฮะ หลังจากที่ผมสูบน้ำใส่เนาะ นะครับพี่น้อง เฮ้ย ในการ โอ้โห โคลน ไปดูหลังที่สามกันนะฮะ โอ้ ใช้ขวดโค้กนี่มันโอเคนะ FC ฮะ หลังที่สาม ชึบ โอ้ หลังนี้ไม่โดน หลังนี้ไม่ถูกเท่าไหร่ ไม่ถูกก็ไม่ต้องเอาขึ้นมา โอ้ หลังนี้ไม่ถูก ไปดูตุ้มนะฮะทีนี้นะครับ นะ ไปดูตุ้ม ไปดูตุ้ม ระหว่างตุ้มกับขวดโค้กนี่ อันไหนมันจะหมาน อันไหนมันจะโดนเยอะกว่ากัน อันนี้เป็นตุ้มเนาะ ผมเอาเฟืองเนาะ เอาฟางนะ FC มาวางไว้ให้กุ้งมันเข้ามาอยู่เนาะ โอ้โห เฮ้ย มันโอเค โอเค โอเค โอ้โห ได้เยอะเลย พี่น้อง แจ๋ว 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 ไปต่อ นี่ครับพี่น้อง นะ แค่สามสี่หลังเองนะครับ มาดู ตรงนี้ผมไม่เอาเฟือง เอาฟางเนาะมาใส่ อ่ะ ลุ้น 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 โอ้ย ตกสระคักๆ ข่อย เฮ้ย มันสิตกสระ ไปจังไหนวะ อึ๊บ เฮ้ย อันนี้ก็โดน ไหน นี่ครับพี่น้อง กุ้งทั้งนั้นเลยนะฮะ สุดแจ๋ว สุดแจ๋ว ทุกท่าน หมานเลย โอ้ ได้เท่า ฮะ ถืกหลายอยู่ได้มื้อนี้นะ นี่ครับพี่น้อง อ่ะ มาดูต่อนะ ขวด โอ้ ขวดนี้มันฟู นะ อากาศเข้า โอ้ โดนอยู่ โดนอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ไปต่อนะฮะ FC โอ้โห ดูครับพี่น้อง ได้เยอะเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่หมดนะฮะ FC ฮะ ลุ้น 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 โอ้ วันนี้หมานจริงๆ ฮึบ โอ้ ไม่ดู ไม่เยอะเท่าไหร่หลังนี้ อ่ะ มาลุ้นตุ้มเนาะทีนี้ จะโดนไม่โดน โอ้ ผมสิบ่หัวสักบ่ อึ๊บ โอ้ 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 ตก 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 พี่น้อง เอ้ย ตัวแตกครับ โอ้ย ปูเข้า เอา โดนอยู่ โดนอยู่ เนาะ ฮะ ไป ชึบ อึบ หลังนี้ไง เป็นไง โอ้ กุ้งทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ นี่นะครับ กุ้งทั้งนั้นเลย FC ทุกท่าน เนาะ นี่ สุดหมาน สุดหมานนะฮะ อ่ะ มาลุ้นตุ้มทีนี้ โอ้ พี่น้อง FC ดูครับ สุดหมานเลย เอาใครมีขวดโค้กเนาะ นะครับ อย่าทิ้งนะฮะ ถ้าท่านกินเสร็จเนาะ โอ้โห หลังนี้ก็สุดยอด โอ้ วันนี้เป็นวันมันหมานเนาะทุกท่านเนาะ โอ้ พี่น้อง ดู หมานหมานหมาน ไป ลุ้นกันนะ ยังไม่หมดนะฮะ โอ้ โอ้ หลังนี้เป็นไง ชึบ โอ้โห หลังนี้ก็ยิ่ง เอ้ย ตก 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 โอ้ หลังนี้ก็ยิ่งโดน พี่น้องดู กุ้งทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง โอ้ย เจ๋วเจ๋ว ไป ลุ้นกันต่อนะฮะ โอ้ วันนี้หมานหมาน อันนี้เป็นตุ้ม อึ๊บ โอ้โห โอ้ย หมานทุกหลังเลยเนาะ นะครับ นี่ครับ FC หมาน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  อ่ะ ก็มาลุ้นนะฮะ หลังสุดท้ายนะฮะ FC นี่ผมทำตรงนี้เนาะ ไว้เวลากุ้งเข้ามาอาศัยแล้วก็มันออกไปหากินเหยื่อนะฮะ โอ้ย ถูกทุกหลัง แจ๋วแจ๋ว อ่ะ นี่นะครับ ผลงานของผมนะฮะ เยอะเลย วันนี้นะ กุ้งสดๆ นะครับพี่น้อง อ่ะ ก็ลองไปทำดูนะฮะ FC นะ ใครที่มีขวดโค้กเนาะ นะ แล้วก็สูตรนะที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะ ไปดูได้นะฮะ สูตรนี้ได้ผลนะครับผม อ่ะ ก็สุดท้ายนี้เนาะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะฮะ ถ้าเราทุกคนนะขยันนะครับ ไม่อดตายอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ